สวัสดีครับ พบกับผมช่องภูผาพาลุยสวนนะครับผม อยู่กับผมวันที่ 30 นะครับผม วันที่ 30 กันยา 2565 นะครับผม มื้อนี้ก็ได้มาถ่ายกล้วยเบิ่งนะครับ เบิ่งกล้วยครับผม กล้วยยังบ่ถึงอายุตัดนะครับผม เป็นกล้วยที่หวีใหญ่หวียาวนะครับผมนี่ หวีใหญ่หวียาว ลูกยืดดีนะครับผม ลูกยืดยาวดี กล้วยยังบ่ถึงกำหนดตัดนะครับผม แต่ว่าความตึงความใหญ่ก็มีแล้วนะครับผม เดี๋ยว เป็นเชือกฟางสีแดงเขียวนะครับผม แต่ว่ายังบ่ถึงกำหนดตัดนะครับผม ใกล้แล้วนะครับผม ตัดก่อนกำหนดเลยนะครับ ตัดก่อนกำหนด ประมาณ 3-4 วันตัดได้เลยนะครับ กล้วยอายุบ่ถึง แต่ว่าในช่วงหน้าฝนที่มันตก ฝนตกเล็กนะครับผม ก็ทำให้กล้วยเกินสู กล้วยมันงามเกินอายุนะครับผม อายุบ่ได้แต่ว่ากล้วยงามนะครับผม เห็นเลยนะครับผม กล้วยใหญ่ยาวนะครับผม แต่ว่าความตึงก็มีในระดับหนึ่งนะครับผม ก็บ่ถือว่าตัดได้นะครับนี่ ยังถือว่าตัดยังบ่ได้นะครับ แต่ว่าความใหญ่ความยาวได้อยู่นะครับผม ใหญ่ยาวอยู่ อันดีอยู่ครับ แต่ว่าความตึงยังบ่ได้นะครับ แต่ว่าเชือกฟางนี้น่าจะได้ตัดแล้วนะครับผมนี่ อีกบ่พออาทิตย์นะครับ น่าจะบ่พออาทิตย์นะครับผม เชือกฟางสีขาวเขียว เป็นบางเครือนะครับผม ที่กล้วยมันบ่สมบูรณ์ก็บ่ค่อยได้ตัดลงนะครับผม ถ้ามันบ่สมบูรณ์คักนะครับ แล้วแต่แต่ละเครือแต่ละหวีนะครับผม เลือกตัดเอานะครับ นี่ครับผม ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยนะครับผม สีเขียว สีเขียวน่าจะถึงอายุแล้วนะครับผม น่าจะถึงอายุตัดแล้วนะครับผม นี่ครับ ใหญ่ยาวดีนะครับผม แต่ว่าตรวจเบิ่งความตึงก่อนนะครับผม ถ้าตึงได้ แต่ตึงพอดีตัดก็ตัดเลยนะครับผม นี่ครับผม เป็นเชือกฟางสีเขียวนะครับผม ที่จะได้ทำการตัดลง เป็นเครือ รอบต่อไปนะครับผม เป็นสีเขียวนะครับผม ก็ถือว่าลูก ใหญ่ลูกยาวดีนะครับผม สำหรับลูกค้า ที่เป็นพ่อค้าแม่ขายอยากจะได้กล้วยไปขายนะครับผม ลองติดต่อเข้ามาเบอร์โทร 0859085152 นะครับผม 0859085152 หรือว่าอีกเบอร์นะครับผม 0878798982 0878798982 นะครับผม ลองโทรมาเขา พูดคุยกันได้ผม โทรมาเขามาพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับทางสวนก็ บอกง่ายๆนะครับผม ตกลงราคากันได้ก็คือจบเลยหมองนั้นเลยนะครับผม สำหรับสวนผมก็ ตั้งอยู่ บ้านดอนเดือนะครับผม ตำบลบ้านโคกอำเภอสังคมจังหวัดอุดรธานีนะครับผม สวนตั้งอยู่นี่เลยนะครับผม อยู่ระหว่าง ทางเส้นทางของดอนเดือไปทางบ้านดอนบากนะครับผม เส้นทางบ้านดอนเดือไปทางบ้านดอนบากนะครับผม ออกดอนเดือมาประมาณ400 เมตรนะครับผมจะเห็นสวนกล้วยอยู่ซ้ายมือนะครับ ออกดอนเดือมา400 เมตรนะครับผมจะเห็นสวนกล้วยอยู่ซ้ายมือนะครับจะมีบ้านโมเดิร์นนะครับผม มีบ้านโมเดิร์นอยู่ซ้ายมือนะครับผม ก็ลองโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผม บ่ว่า ใกล้ไกลนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอกล่าวเข้ามาสวัสดีครับผม